ว้าวนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะมิกกี้เสกรถสวยนะครับกับหัวข้อที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วเราก็จะรีวิว ด้วยความสวยงามอย่างนี้ทุกคันนะสำหรับคันนี้นะครับ Mazda นะครับ MX-5 Roadster นะครับคันนี้เป็นรถเปิดประทุนสัญชาติญี่ปุ่นประดิษฐ์จ๋าๆเลยนะฮะซึ่งจะบอกว่ารถรุ่นนี้นะสำหรับใครที่มีไว้ในครอบครองเนี่ยแสดงว่ามีสไตล์ในการขับขี่ที่ชอบรักความอิสระอยากเปิดประทุนเพื่อได้รับลมอากาศดีๆนะฮะในช่วงนี้นะครับใกล้หน้าหนาวแล้วนะฮะก็คันนี้นะครับยินดีกับท่านเจ้าของด้วยที่กำลังนะครับจะ ได้รับกันเร็วๆนี้เพราะว่าตอนนี้นะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งรถสไลด์จะมารับไปที่ศูนย์นะครับขอบคุณออโต้และบิดด้วยนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับมาให้เรานะครับได้เคลือบแก้วให้กับรถลูกค้าได้นะครับสวยงามจริงๆแต่สาระสำคัญสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถผ้าใบเป็นรถเปิดประทุนผ้าใบ ตรงบริเวณส่วนผ้าใบเนี่ยหลายๆคนก็จะกังวลว่าเดี๋ยวเวลานานๆเราเขาจะดูแลกันยังไงนะฮะซึ่งเราจะมีวิธีการดูแลที่เป็นตัวเบื้องต้นเท่านั้นนะครับคือการเคลือบหลังคาผ้าใบเพื่อให้ผ้าใบเนี่ยทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการไม่กินน้ำหรือว่าน้ำเกาะน้อยนะครับคือปกติเนี่ยเวลาโดนน้ำเสร็จมันก็จะซึมเข้าไปในผ้าใบแต่ผ้าใบพวกนี้มันแห้งไวนะแต่ถ้าไม่ซึมเข้าไปลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเจ้าของรถจะรู้สึกว่ามันเปื้อนง่ายดูแลรักษาง่ายเหมือนกับตัวรถที่ทำการเคลือบแก้วหรือหลายๆคนจะเรียกว่าเคลือบแก้วผ้าใบนั่นเองแต่ที่จริงมันไม่ใช่เคลือบแก้วนะครับมันคือการเคลือบเส้นใยของผ้านะครับซึ่งเส้นใยของผ้าเนี่ยก็จะบอกว่าในระยะ แรกๆที่โดนน้ำเนี่ยมันก็จะกลมเป็นใบบอนแต่ถ้าน้ำที่มีโมเลกุลเล็กกว่ารูของผ้าก็อาจจะซึมเข้าไปได้ในระยะเวลา ไม่นานแต่ ตัวเส้นใยของผ้ายังคงถูกเคลือบด้วยน้ำยา ของ mega shield หรือ Fabric Coat ทั้งหมดนะครับแต่ว่าถึงเวลาเปียกแล้วทำยังไงเวลาตากแห้งแล้วอีกสักพักหนึ่งมันจะมีปฏิกิริยา Revival Effect นะครับกลับมาก่อนอื่นผมขอพาดูความสวยงามให้ดูก่อนรอบๆคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Mazda MX-5 นะครับ Roadster นะครับรถ สปอร์ตเปิดประทุนนะฮะเป็นหลังคาผ้านะซึ่ง ที่ผมเข้าใจนะมันจะมีหลังคาที่เป็นหลังคา hard top ด้วยซึ่งอันนั้นน่าจะเป็น option น่าจะต้องซื้อเพิ่มแต่ว่าด้วยตัวเขาเองจะมีตัวอย่างนี้มาอยู่แล้วเป็นผ้าใบมาอยู่แล้วสังเกตนะครับผ้าใบหลังจากที่ทำเสร็จแล้วมันจะดูดำขึ้นนะครับเป็นเรื่องปกติของปฏิกิริยาเพราะว่าเราลงน้ำยาเข้าไปนะครับตัวรถสวยงามเรียบร้อยไม่มีรอยเลยเพราะว่ารถสไลด์มายังไม่ได้ขี่นะครับที่ไม่มีป้ายนี่เพราะว่ายังไม่ได้ขี่นะครับลูกค้ายังไม่ได้รับรถนะครับตอนนี้เราก็อีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะ ส่งรถลูกค้ากันอีกไม่นานนะครับตอนนี้ผมอยากให้ดูปฏิกิริยาเล็กๆน้อยๆดูไปพร้อมๆกับผมเลยนะฮะเพราะว่าหลายๆคนคงสงสัยนะครับว่า ทำหลังคาผ้าใบแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอกลับกล้องมาให้ดูเล็กน้อยก่อนเห็นหน้าผมก่อนนะตอนนี้นะผมกำลังจะทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ทำเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นน้ำดื่มอันนี้เป็นน้ำดื่มนะน้ำดื่ม RPM นี่แหละนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับท่านลูกค้านิดนึงให้หลายๆคนได้ดูกันว่าหลังจากเคลือบผ้าใบไปแล้วเนี่ยตัวผ้าใบเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอแสดงให้ดูนิดนึงผมขอเปิดน้ำกินก่อน ลำบากช่วยเปิดน้ำให้หน่อย จาน เปิดน้ำให้ผมหน่อยผมจะกินให้ลูกค้าดู นี่นะ นี่น้ำนะครับกินได้ เดี๋ยวหาจะว่าจะเป็นน้ำยา มันไม่ใช่น้ำยาใดๆนะครับอันนี้ขวดเดิมนะผมขอกลับกล้องนะ อันนี้ผมขอทดสอบแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับหลังคาผ้าใบนะนี่นะฮะ ดูนะครับน้ำจะกลมนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับลูกค้าโอเคไหมฮะ ผมว่าน่าจะ happy เลยแหละนะครับกับปฏิกิริยานะครับ hydrophobic บนผ้าใบนะครับก็เป็นปฏิกิริยาที่หลายๆคนนะครับอยากจะให้เกิดกับผ้าใบตัวเองแต่ว่าสิ่งที่ผมบอกนะครับปฏิกิริยาตัวนี้มันจะไม่ได้อยู่กับตัวผ้าใบนานนะครับแต่ถ้ามีแรงดันหรือแม้มีน้ำที่ตกลงมาแรงๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทะลุเส้นใย รูรอยต่อของผ้าใบได้แต่ น้ำยายังคงอยู่ในผ้าใบตลอดนะครับนี่ท่านเห็นนะเห็นไหม ถ้าหลายๆคนเห็นนะครับก็จะรู้ว่านะครับน้ำยาตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพนะครับผมทดสอบมากับหลายๆคันแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆครับอ่ะตอนนี้มีผ้าขอลองเช็ดนิดนึงนะ ขอลองเช็ดตรงนี้หนึ่งเช็ดแค่ครึ่งเดียวพอเช็ดน้ำฟึบ เนี่ยครับพอเห็นไหมง่ายแล้วเรียบร้อยโอเคเช็ดรถลูกค้าเลยครับ ตอนนี้สวยงามมากๆครับก็เป็นปฏิกิริยาที่ หลายๆคนอยากจะเจอนะครับว่าน้ำยาเคลือบแก้วบนผ้าใบเป็นยังไงนะครับก็เราเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้าด้วยขออนุญาตโชว์นิดนึงนะเป็นการทดสอบผมยังไม่ทดสอบเลยว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเป็นยังไงก็ทดสอบพร้อมกับลูกค้าเนี่ยแหละเห็นพร้อมๆกันเลยนะฮะซึ่งปฏิกิริยาตรงนี้เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับแล้วก็ผมทำ 100% เพราะนั้นเกิด 100% แน่นอนนี่ครับน้ำดื่มนะเมื่อกี้น้ำดื่มนะ โอเควันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยคณะเราจะไปก่อนใครอยากได้แบบนี้เราจัดให้วันนี้สวัสดีครับ อ๋อลืมสำหรับคันนี้นะครับนอกจากเคลือบผ้าใบแล้วเนี่ยผมเคลือบภายในให้ด้วยนะครับเพราะว่าเบาะของเขาเป็นผ้าใบผมก็เลยเคลือบเบาะให้ด้วยครับ ของแถมเลยวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ